กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองเนาะก็ยินดีเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวสีลัดกับพาพี่น้องเนาะมาหาสาวโสดของเก่าแล้วแต่ว่าเป็นสาวโสดหน้าใหม่สำหรับอ่าช่องของบ่าวสีลัดนี่แหละแต่ว่าเพิ่นก็เคยออกช่องอื่นมาแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวสีลัดก็ได้มีโอกาสมาหาเพิ่นก็เพิ่งฮู้อ่านข่าวๆเพิ่นนี่แหละว่าเพิ่นน่ะได้เปิดใจว่าซั่นซะก็มีโอกาสมาหาทางน้องเพิ่นแต่ว่าชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นก็เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะเข้าไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นน่ะมีชื่อเสียงแห่งนามว่าจั่งใดหรือว่ามีอายุจักปีหรือว่าอันเคยแต่งงานมาแล้วหรือบ่ก็เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะเข้าไปถามให้พ่อพี่น้องเลยอ่ะโอเคพ่อพี่น้องก่อนจะไปหาน้องก็ฝากพี่น้องเนาะฝากอันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้บ่าวสีลัดเด้อเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวสีลัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาไปหาสาวโสดเพิ่นพร้อมๆกันเลยสบายดี
ສະບາຍດີ
อ่าสบายดีทางผู้สาวเพิ่นว่าซั่นซะมื้อนี้ก็ป้าก็ยิ้มงามแท้เนาะอ่ะก่อนอื่นก่อนสิเข้าเรื่องก็แนะนำตัวเนาะเพิ่นมีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ວາສະໜາ
ชื่อสาวาสนา
ໂດຍ
อ่ะมีอายุจักปีเลย
ສິບເຈັດ ຊິເຂົ້າສິບແປດແລ້ວ
อ๋อสิบเจ็ดจะสิบแปด
ໂດຍ
อ่ะมาในมื้อนี้เนาะมาแล้วก็บ่าวสีลัดก็เห็นอ่าจากช่องอื่นว่าน้องนั่นเปิดใจบ่
ໂດຍ
อ่าเป็นจั่งใดคือว่าอยากเปิดใจแล้วเนาะอายุอ่าเพียงสิบแปดปีเองนี่
ອືມ ເຫັນໝູ່ເຮັດ
หือ
ເຫັນໝູ່ເປີດໃຈກໍເລີຍ ໝູ່ບອກໃຫ້ລອງເບິ່ງ ກໍເລີຍລອງນຳໝູ່
ก็คือลองนี่อ่ะอยากมีคนโอ้ลมนี่บ่
ໂດຍ
อืมแล้วเป็นจั่งใดเรียนจบแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ອ່າ ຈົບ ປໍຫ້າ ບໍ່ໄດ້ຈົບ
แล้วบ่ได้เรียนต่อบ่
ໂດຍ ເພາະວ່ານ້ອງບໍ່ມີເງິນຮຽນ
อืมก็คือออกญ้อนว่าบ่มีเงินเรียน
ໂດຍ
อ๋อถ้าสมมุติว่ามีทุนการเรียนน้องสิเรียนต่ออยู่บ่
ຮຽນ
อ๋อถ้ามีทุนก็คืออยากเรียนหั้นแหละเนาะ
ໂດຍ
อืมโดยโดยโดยก็ก็อยากเรียนหั้นแหละว่าง่ายก็แต่ว่ามันก็ต้องใช้ทุนเนาะการเรียนหนังสือ
ໂດຍ
อืมอ่ะมื้อนี้เนาะอ่ะเข้าสู่เรื่องก็คือน้องก็ได้มาเปิดใจเปิดหลายช่องแล้วบ่
ກໍຫຼາຍຢູ່
ก็คือหลายช่องอยู่ที่มาถ่ายทำเพราะว่าแล้วเป็นจั่งใดมีคนเข้ามาหาแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ຍັງ
ยังบ่มีบ่
ໂດຍ
อืมเป็นหยังเดะคือบ่มีแล้วทางน้องมีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
ມີ
คือมีก็ได้แจกออกไปอยู่บ่
ແຈກແລ້ວ
แต่ก็บ่มีคนทักทายเข้ามา
ໂດຍ
อืมสาเหตุเนาะถ้าให้ว่าเดาก็คือทางน้องเพิ่นนี่ก็อายุยังบ่ทันหลายปานใดเนาะ
ໂດຍ
อืมก็ยังน้อยแต่ว่าแล้วทางน้องน่ะเคยมีอ่าโอ้ลมมาจักเทื่อแล้วแบบลมบ่าวลมหยังนี่น่ะ
ສາມສີ່ເທື່ອນີ້ແຫຼະ
บ่อ่าก็ได้ถึงขั้นว่าอ่าสะอ่าสู่ขอกันแล้วบ่หรือว่าแนวใด
ບໍ່ ເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວກັນຊື່
อ๋อก็คือลมแบบบ่าวสาวทั่วไปนี่แหละเนาะ
ໆ ໂດຍ
อืม อ่า ถ้าสมมุติว่าเนาะ มีซะ อ่า บุคคลหนึ่งเนาะซึ่งสนใจทางน้องนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นนั้นมีอายุหลายกว่าน้องหรือว่า อ่า ห้า สี่สิบ ห้าสิบพู้นแหละก็ว่าแล้วแต่เนาะ อ่า แต่ว่าเพิ่นน่ะมีครอบ เคยมีครอบครัวมาว่าซั้นซะ ก็มีลูกติดแต่อยาก อ่า โอ้ลมกับน้องเบิ่ง แล้วน้อง อ่า สิออกความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะ อยากลมเพิ่นได้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
ได้
ก็คือได้บ่
โดย
อืม คันอยากถามรายละเอียดให้เนาะ เพราะว่าส่วนหลายก็สิมีแต่แบบว่า อ่า หนุ่มแบบ อ่า พ่อร้างพ่อหม้ายนี่แหละ ส่วนหลายก็
โดย
ที่เพิ่นต้องการอยากมีคู่ใหม่หั้นแหละ อืม ก็คือน้องก็บ่มีปัญหาดอกเนาะ
โดย คุยได้น้องก็บ่ได้ว่าอิหยังเดะล่ะ
อืม โดยโดย โดยโดยก็คุยกันไปก่อนเนาะ
โดย
อ่า ถึงว่าบ่ได้เป็นแบบ อ่า คู่บ่าวสาวก็สามารถเป็นแบบว่า อ่า อ้ายรักหรือว่าพ่อรักหยังก็ว่ากันไปได้แหละเนาะ
โดย
อืม ก็บ่ว่า อ่า คุยบ่ได้แล้วว่าสิเกลียดสิชังกันดอกเนาะ
โดย
อืม <laughs> เป็นจั่งใดช่วงนี้หนาวบ่ เข้าหน้าหนาวแล้ว
หนาว
<laughs> หนาวแล้วเพิ่นว่าก็อยากอยากมีอั่นผ้าห่มกาคนสักคนเนาะ <laughs>
บ่ได้
อืม
คงสิอายคงสิบ่มีดอก
ก็ทรงสิบ่มีก็บ่แน่ดอกเนาะ
<laughs>
อ่า อาจจะมีก็มีพ่อพี่น้องเอ้ย อืม แล้ว อ่า ทางน้องนี่ อ่า อยู่เรือนบ่คุมื้อ มื้อนี้นะ
อ่า สิออกไปนาอีก
สิออกไปนาบ่ แล้วแล้วบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แล้วแล้ว
อืม ได้ข้าวหลายบ่ปีนี้
ด้ามซาวสามสิบนี่แหละ
อ๋อ ซาวสามสิบ อ่า หมดทุ่งแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดย แม่น เพราะว่ามันบ่งามเดะ บ่ได้มีปุ๋ยใส่ ดำไปซื่อซื่อ
คือดำ อ่า ปะไว้ซื่อซื่อแต่ว่านาน่ะกว้างอยู่บ่
โดย อื้อ บ่กว้าง
นาก็บ่กว้างบ่อ๋อ
โดย
อ่า แล้วแต่ละปีกุ้มกินบ่ข้าว
อ่า กุ้ม เพราะว่าส่วนหลายนี่แล้วไร่แล้วนาก็อ้ายกับเอื้อยก็พากันไปไทย มีแต่น้องกับพ่อสามคนอยู่บ้าน
อ๋อ แล้วทางเรือนน้องมีอยู่จักคนซะ
หกคนทั้งหลาน
หกคนทางหลัง
โดย
ปัจจุบันนี้อยู่นำกันจักคน
นำกันนะ
โดย
สี่
สี่คนบ่
โดย
อืม ก็คือทั้งอ้ายทั้งเอื้อยนี่ก็คือแบบ อ่า เพิ่นก็ได้มี อ่า การสร้างครอบครัวแล้วบ่
โดย
อ๋อ คำว่า อ่า หลานนี่เป็นลูกของเอื้อยน้องบ่หรือว่าแนวใด
ลูกของอ้าย
ลูกของอ้ายบ่
โดย
อืม บ่แม่นลูกของเอื้อยเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ได้สร้างครอบครัว เพิ่นออกเรือนบ่หรือว่าอยู่นำ อยู่เรือนนำหลังเดียวกัน
เพิ่นออกเรือนเบิดแล้ว แต่เพิ่นมาเฮ็ดนาช่วยซื่อ
อ๋อ โดยโดยก็คือมาเฮ็ดนาช่วย
โดย
อืม แต่ละปีก็ข้าวสามสิบสอบก็ถือว่ากุ้มอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า อ่า อยู่กันสองคนสามคนเนาะ
โดย
อ่า ก็สามพ่อแม่ลูกหั้นแหละ แล้วมื้อนี้พ่อแม่เพิ่นไปไสเนาะ
อยู่นา
อยู่นาบ่
โดย
อ๋อ เฮ็ดหยังอยู่นาน่ะ ปลูกหมากโมปลูกหยังบ่
บ่ได้ปลูก เพราะว่าแม่น้องบ่สำบาย
อืม แม่น้องบ่สบาย
โดย
อ่า บ่สบายมาได้จักมื้อแล้ว
โอ้ เลาเป็นมาจนสิเข้าปีแล้ว
อ๋อ ง่ายง่ายก็คือเพิ่นมี อ่า โรคประจำตัวบ่
แม่น
อ่า เพิ่นเป็น อั่น เกี่ยวกับหยังเนาะ
เกี่ยวกับไทรอยด์
ไทรอยด์บ่
โดย
ก็คือทางแม่น้องเพิ่นก็อ่าสุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดว่าแล้วก็เนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็มีพยาธิติดตัวว่าซั้นซะ
โดย
อ่าก็คือโรคไทรอยด์บ่
โดย
อ้าบางเทื่อก็เคยเคยได้ยินนี่แหละมันเป็นจั่งใดโรคไทรอยด์นี่แบบอาการของมัน
ไทรอยด์ <laughs> ไทรอยด์บ่แม่นโรคไทรอยด์
<laughs> บ่ซั้นเองก็บ่เคยได้ยินเนาะก็อยากเอิ้นชื่อผิดๆถูกๆเนาะอ่ะว่าแล้วก็อยากขอถามอาการเพิ่นน่ะพอรู้อยู่บ่ว่าอาการมันเป็นจั่งใดเนาะ
เวลามันขึ้นแม่น้องก็สิเมื่อย มือตีนก็สั่น
อ๋อคืออาการมันก็คือเมื่อยแล้วก็มีอาการสั่น
โดย
อืมเป็นใดเจ้ากินน้ำคุมื้อนี้กินปกติอยู่บ่
ตอนนี้ก็ไคแหน่แล้ว เพราะว่าแม่น้องกินยาต่อเนื่องเดะ
อ๋อเพิ่นก็ได้ไปหาหมอหาหยังอยู่บ่
ไป เฮิงไปเทื่อหนึ่งบ่มีเงิน
อ๋อก็คือเวลามีเงินก็สิพาไปหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าคันบ่มีเงินก็ไปบ่ได้แต่ว่าไปได้อยู่แต่ว่าก็บ่มีเงินเสียค่าอ่าค่ายงค่ายาหรือค่าเพิ่นกวดหั้นแหละเนาะ
โดย
อืมแล้วครอบครัวน้องแบบเป็นจั่งใดคุมื้อนี้อะร่ำรวยทุกข์ยากหรือว่าอยู่ในระดับกลางเนาะ
แต่ว่าทุกข์
ก็คือทุกข์บ่
โดย
อืมเป็นจั่งใดเครื่องใช้ภายในเรือนไฟฟ้าน้าน้ำประปาอิหยังนี่เป็นของตัวเองบ่หรือว่าแนวใด
เป็นของอ้าย
อ๋อก็คือต่อจากเพิ่นบ่
โดย
อ๋อโดยๆ
เพราะว่าเรือนน้องยังบ่มีเดะ อยู่นำอ้ายซื่อซื่อ
อืมก็คือเรือนทุกมื้อนี้เรือนอ้ายบ่
โดย
อ๋อก็คือน้องก็ยังบ่มีเรือนของตัวเองเนาะ
โดย
ก็อีกบ่โดนนั่นแหละก็อ่าถ้าแบบอ่าแล้วทางน้องนี่แบบอ่ามีความตั้งใจแบบอยากไปหาเงินเฮ็ดเรือนอยู่บ่หรือว่าแนวใด
อยากไป แต่ว่าเสียสละให้อ้าย
อ่า
เพราะว่าอ้ายก็สิลงมื้ออื่นมื้อรื้อนี้
อ๋ออ้ายเพิ่นขึ้นมาเกี่ยวข้าวช่วยแล้วก็สิลงไปไทยคือเก่าก็ลงอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี้
โดย โดย
อืมน้องก็เลยต้องอยู่เลี้ยงอ่าทางพ่อทางแม่บ่หรือว่า
อยู่นำแม่ไปก่อน เพราะว่าหลังสงกรานต์อ้ายเพิ่นสิขึ้นมาเดะ
อืม อ๋อโดยๆๆๆ
น้องก็ท่าลงหลังสงกรานต์พู้นแหละ
ถ้าลงหลังสงกรานต์บ่
โดย
อ่าเป็นจั่งใดบัตรพาสปอร์ตการท่องเที่ยวมีหมดแล้วบ่
ยัง
ยังบ่มีบ่
ว่าสิยืมเอื้อยเลามาเฮ็ดท่า
อ๋อสิยืมนำเอื้อย
โดย
อ่าเอื้อยเพิ่นรับปากสิให้อยู่บ่
บ่รู้
บ่รู้บ่ได้ได้ได้ยืมเพิ่นแล้วบ่
ยัง
อืมน้องก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ยืมหรือบ่เนาะแต่บางทียืมก็ถูกช่วงเพิ่นบ่มีเพิ่นก็อ่าสิว่าให้ว่าเพิ่นก็บ่ได้เนาะ
โดย
อ่าก็มีเพิ่นก็สิให้นะคำว่าเอื้อยน้องกันหั้นแหละอืมก็คือน้องก็มีความคิดอ่าอยากลงไปหาเงินอยู่ไทยบ่หรือว่าอยู่หาแถวลาวเรานี้
อ่า อยู่ไทย เพราะว่าอยู่ไทยมันได้เงินหลายเดะ
อ๋อ ก็คือเงินเดือนเพิ่นสูงหั้นแหละเนาะ
แม่น
อืม โดยโดยก็แม่นอยู่ เห็นหลายคนอ่าสิลงไปไทยหั้นแหละ โดยโดยโดย อ่า และเรื่องคุยบ่าวเนาะ แล้วทางน้องเพิ่นนี่เลือกคุยบ่แบบสิหนุ่ม หนุ่มลาวเรา หนุ่มไทย หรือว่าต่างต่างประเทศพู้นแหละ
ได้เบิด
บ่ว่าจะเป็นลาว ไทย หรือว่าต่างต่างประเทศก็คือได้เบิดบ่
โดย
อืม เรื่องอายุอานามเพิ่นเดะซะ
อ่า เอาแต่ซาวสองลงมา
ก็คือซาวสองลงมา
โดย
อ่า ซาวสอง ซาวเอ็ด หรือว่าซาว หรือว่า อ่า ไล่เฉลี่ยเคียง อ่า เคียงกับอายุน้องนั่นแหละเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดยก็เห็นว่าสี่สิบห้าสิบหยังก็คือบ่ได้ดอกเนาะ
โดย <laughs> ได้
<laughs>
แต่ก็สิคุยกันกับคืออ้ายคือน้องนี่แหละ
อ่า แต่ก็คุยได้อยู่ ก็คุยไปก่อนหั้นเนาะ
โดย
คนเราก็บ่รู้ว่า อ่า ใจเราสิตรงกันหรือบ่ตรงหั้นแหละ
โดย
ก็คุยกันไปก่อน โดยโดยโดย อ่า อ่า ทางน้องเพิ่นนี้ก็เปิดใจมานี่ อ่า มีหยังแบบว่าสิกล่าวให้หนุ่มๆเพิ่นรับรู้นำบ่ เหตุผลที่ว่า อ่า มาเปิดใจในมื้อนี้น้องอยากได้แบบ อ่า หนุ่มแบบใดเนาะ ว่าแล้วก็ได้
อ่า แบบใดก็ได้นะ น้องเลือกบ่เป็น <laughs>
คือเลือกบ่เป็น แต่ทางจิตใจเพิ่นเดะซะ อ่า สมมุติว่าเพิ่นกินเหล้าสูบยาอิหยังก็มาซี้ก็ได้บ่
บ่มัก
<laughs> บ่มักบ่ อ่า น้องอยากได้คนแบบใดซะ อ่า น้องลองเว้ามาลองเบิ่ง
เป็นคนที่บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์
อืม บ่กินเหล้าบ่กินเบียร์
โดย
ยาสูบเดะ
<laughs> บ่
ยาสูบก็บ่ได้
โดย
อ๋อ ก็คือว่าง่ายง่ายก็บ่ให้ยุ่งเกี่ยวกับ อ่า สิ่งมึนเมาเนาะ
โดย
อ่า สิ่งมึนเมาหรือพวกแอลกอฮอล์แหละ ทางน้องเดะ เหล้าเบียร์น้องกินบ่
<laughs> เรื่องกินก็กิน เฮิงกินเทื่อหนึ่ง
อ๋อ คือด้นด้น อ่า ถ้าสมมุติว่าฝ่ายชายเพิ่นเนาะแบบอาจจะขอแบบว่า อ่า ด้นด้นได้กินเทื่อหนึ่งก็สิเข้ามาลมน้องได้อยู่บ่แบบ
ได้
แบบก็บ่ได้กินแบบ อ่า ประจำทุกมื้อทุกมื้อเนาะ แบบ อ่า มีเวียกมีงานแบบงานตัวอย่างก็คืองานดองงานขึ้นเรือนใหม่ประมาณนี้หั้นนะจั่งกินหั้นนะ
โดย
อ่า โดยโดยก็คือว่าได้อยู่เนาะ
โดย
อืม น้องเพิ่นก็ อ่า อยากเว้า อ่า บ่ค่อยดังปานใดพ่อพี่น้องเอ้ย ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเพิ่นบ่สบายบ่หรือว่าแนวใด <laughs> หรือว่าเป็นนำเสียงเพิ่นแหบบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
บ่กล้าเว้าเสียงดัง <laughs> บ่รู้
เป็นจั่งใดคือว่าบ่กล้า <laughs> ย้านอั่นผู้บ่าวบ่มักบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> แม่น
อ๋อ บ่เป็นหยังเนาะ มีแต่เราอ่าแสดงอ่าตัวจริงเราให้ออกมาโลดเนาะ มันจะได้คุยกันแบบว่า อ่า บ่มีหยังปิดบังต่อกันหั้นนะ
อือ
อ่า ตัวจริงน้องเป็นใดก็แสดงออกมาได้เลย เพิ่นก็เผื่อเพิ่นรับได้เพิ่นก็รับ รับบ่ได้ก็เอาคนใหม่ต่อประมาณนี้
แม่น
อืมโดยโดย
นิสัยน้องก็คือเด็กน้อยนี่แหละ
<laughs> คือเด็กน้อยว่าเฮฮาม่วนซื่นเนาะ
โดย
อ่า <laughs> ก็ว่าเด็กน้อยก็คนมักม่วนหั้นแหละทางน้องเพิ่นก็ได้ อืม ก็แต่ละมื้อก็ได้ไปเที่ยวไปไสอยู่บ่
บ่มีรถไปบ่ได้
อ่า บ่มีรถบ่
โดย
อืม อ่า ว่าพื้นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วรถ รถไถแต่ละปีรถ อ่า ของผู้ใดเฮ็ด
ของอ้าย
ของอ้าย
โดย
รถจักรขี่คุมื้อนี้ก็
ของอ้าย
ของอ้าย
โดย
สิ่งทุกอย่างก็ อ่า ของอ้ายเบิด
โดย
อ๋อ ก็คืออ้ายเป็นคนหามาเมี้ยนเนาะว่าแล้วก็ ก็เพิ่นก็ให้น้องหาใช้ได้อยู่
โดย ได้ก็เฮิงใช้เทื่อหนึ่งน้อง เพิ่นมีครอบครัวแล้วเดะ
โดย เพิ่นก็บ่ได้หวงหยังนั่นล่ะว่า
ก็บ่ได้หวงดอก แต่น้องก็มีความเกรงใจแหน่
อ๋อ ก็คือว่าเนาะ เราใช้รถเพิ่นว่าซั้นซะ
โดย
อ่า เพิ่นอาจสิแบบ อ่า เอาไปได้เลยบ่ต้องห่วงบ่ อ่า บ่หวงว่าซั้น แต่ว่า อ่า ใจเราเนาะว่าแล้วก็ได้ ก็มีความเกรงใจเพราะว่ามันเป็นของเพิ่น
โดย โดย
อืม ก็ใช้ก็ให้แบบ อ่า ระมัดระวังแหน่จักหน่อยเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดย บ่แม่นว่าจับไปบึ้นซิ่งอั่น คืออั่น <laughs> วัยรุ่นผู้ชายบ่ได้เดะเนาะ <laughs> บ่กล้าบ่
บ่กล้าซิ่งดอก
บ่แม่นว่า <laughs> สิซิ่งให้เพิ่นเห็นบ่ได้เดะเนาะ เพิ่นเว้าเดะเนาะ
ไปไสก็ยากแหล้วรถเพิ่น
อืม โดยโดยโดย
ไปก็คราวเดียวก็มา
ก็เว้าแล้วก็ อ่ะ มื้อนี้จั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ติดยาก
ยังบ่ได้กินบ่
โดย ป้าจะซื้อชิ้นหมูให้เพิ่น
อืม ซื้อให้ผู้ใดชิ้นหมู
ให้อ้าย อ้ายสั่ง
อืม ตอนนี้อ้ายเพิ่นอยู่นาบ่หรือว่าแนวใด
อยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่
โดย
อืม แล้วทางน้องเป็นลูกสาวหล้าบ่
โดย
อ๋อ คือเป็นลูกสาวหล้า ก็เลยมีความคิดเนาะ เห็น อ่า จากช่องหมู่ หรือว่าเห็นหมู่ให้เนาะ ออกคลิปเปิดใจจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ หาคนคุยน้องก็เลยแบบ
โดย
อ่า อยากลองเบิ่งว่าซั้นซะเนาะ อืม คืออยากลองเปิดใจเบิ่งหั้นแหละ ถ้ามีก็คุย ถ้าบ่มีก็บ่เป็นหยังเนาะ
โดย
อ่า โดย เพราะว่าน้องเองก็อายุเพียง อั่น สิบเจ็ดสิบแปด ประมาณนี้เนาะ อืม เพราะว่าส่วนหลายเนาะ บ่าวสิลัดไปถ่ายก็สิมีแบบว่า อ่ะ สิบเก้าหรือว่าซาวขึ้นไปพู้นแหละส่วนหลาย ก็มื้อนี้เนาะ บ่าวสิลัดก็ได้มาเจอเคสนี้ก็คืออายุก็ยังบ่หลายปานใดเนาะ ก็เป็นสาวขึ้นใหม่นี่แหละ
โดย
อ่า กำลังมีความรักว่าซั้นซะ
โดย
ความรักมาแรงในช่วงนี้เนาะ <laughs> ผู้บ่าวในบ้านนี่ได้มาโอ้ลมอยู่บ่
โอ้ลมอยู่
อ่า มีแววเนาะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดผู้บ่าวบ้านเรา
โอ้ลมก็เป็นหมู่เป็นคู่กันนั่นแหละ บ่มัก
อืม ก็ลมในแบบ อ่า หมู่คู่นี่แหละเนาะ
โดย
อ่า ก็บ่มีแบบ อ่า ถูกอกถูกใจแหน่บ่สักคน บ่มีบ่ <laughs>
ก็แบบบ่มักคนบ้านเจ้าของหั้นนะ
อ๋อ ก็คือบ่มัก อ่า คนบ้านเดียวกันแต่ถ้าเป็นบ้านอื่นก็บ่แน่เนาะ
โดย
คันมาหลิ้นนี่ก็ได้
เป็นบ้านอื่นน่ะบ่ค่อยรู้จักดอก <laughs> เพราะว่าบ่ได้ไปไสได้อยู่แต่บ้าน
อืม บ่ได้ออกไปเที่ยวหลิ้นทางใดเลยบ่ แบบยามแบบมีงานมีบุญมีหยังเดะซะ ก็ได้ไปอยู่บ่
หึ
แบบมีบุญมีหยังนี่ก็ไปอยู่บ่
ไปก็เฮิงไปเทื่อหนึ่ง พาอ้ายพาไปก็ได้ไป
แม่นเนาะ ก็คือรถอ้ายว่าซั้นซะ อ้ายบ่พาไปก็คือบ่ได้ไปเนาะ
โดย
อ่า อีกบ่กี่มื้อว่าซั้นก็เนาะ
โดย
ก็บุญวันชาติเรานี่แหละ อ่า มีวางแผนแบบ อ่า สิไปเที่ยวอยู่บ่ว่าแนวใด
ไปก็บ่มีเงินก็คือเก่าละ อยู่เรือน <laughs>
<laughs> ก็คือถ้ามีเงินก็อ่าสิไปเนาะ
โดย
อืม คันบ่มีเงินก็คือว่าแหละอยู่เรือนเพิ่นว่า เออ อ่า สมมุติว่ามีซะผู้บ่าวลาวนี่แหละ อ่า อยากชวนน้องไป อ่า ย่างเคียงข้างกันนี่แหละไปเที่ยวบุญนี่นะชวนน้องไปนี่ อ่า น้องสิว่าจั่งใด
บ่กล้าไป <laughs> โดย
บ่กล้าไปบ่ อ่า <laughs> ก็คือแบบว่าถ้าสมมุติเนาะน้องอั่นมาเปิดใจช่องอั่นบ่าวสีลัดนี่แล้วแต่ว่า อ่า น้องก็ได้โอ้ลมหรือว่าคุยกับเพิ่นเนาะ รู้อ่านิสัยกันว่ารู้ชื่อเรียงนามกันแล้วแต่ว่าเพิ่นชวนน้องไปนี่ก็น้องก็ยังสิบ่กล้าไปบ่หรือว่าแนวใด
ถ้าไปกับพ่อแม่น่ะไป ถ้าไปนำคนอื่นน้องบ่กล้าไป
อืม ก็คืออ่ามีความย้านแหน่จักหน่อยเนาะ อ่า ถ้าสมมุติว่าคันไปแล้วแต่ว่าเพิ่นให้น้องนี่อ่าพาหมู่ไปได้จั่งซี้หั้นนะแบบบ่ได้ไปสองต่อสองจั่งซี้ อ่าชวนหมู่น้องไปได้จักคนสองคนสามคนนั่นก็ว่ากันไป อ่าแบบว่าเพิ่นอยากอ่าเจอน้องว่าซั้นซะ น้องสิว่าจั่งใด
<laughs> หมู่น้องเขาบ่ไปนำดอก เพราะว่าเขามีผู้บ่าวแล้ว
อืม แต่ว่า
น้องก็
แล้วสมมุติว่าเพิ่นสิมาหาอยู่เรือนเดะซะได้บ่
ได้
ก็คือมาหาอยู่เรือนนี้ได้เนาะ
ได้
ก็คือแบบมาปึ๊บก็พ่อแม่เพิ่นก็สิได้รับรู้นำว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อ๋อ แต่ว่าชวนน้องไปลิ้นข้างนอกก็คือน้องก็อ่ายังบ่กล้าไปว่าซั้นซะเนาะ
<laughs>
เพราะว่าน้องเองก็ยังบ่เคยออกไปทางใด
โดย
ก็วนเวียนอ่าลิ้นแต่แถวในบ้านเรานี่แหละเนาะ
โดย
อืม โดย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  อ่ะก็โอเคเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่าทางบ่าวสีลัดก็รบกวนน้องมันก็หลายพอสมควรบ่เผลออั่นบางทีน้องก็สิออกนาก็ยังบ่รู้เนาะ <laughs> ได้ยินแว่วๆน้องเพิ่นสิออกนาอะ บ่าวสีลัดก็สิขอรบกวนเวลาน้องเพียงส่ำนี้แหละ เดี๋ยวบ่าวสีลัดก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิมีเรื่องราวต่างๆหยังก็เดี๋ยวเราบ่าวสีลัดจะมาใหม่เนาะ
โดย
อ่าก็โอเคเนาะมื้อนี้บ่าวสีลัดสิขอตัวกลับก่อนว่าซั้นซะโดยสบายดี ก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องซึ่งว่าสัตว์ก็ได้เข้าไปหาน้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งน้องมันก็มีชื่อว่าอ่าสาววาสนานั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็เป็นสาวขึ้นใหม่พ่อพี่น้องเอ้ยเป็นสาวรุ่นน้อยเนาะ อายุเพียงอ่าสิบเจ็ด สิบแปดปีนี่แหละสิเข้าสิบแปดว่าซั่นซะก็เพิ่นก็ได้มาลองเปิดอกเปิดใจลองเบิ่งเพื่อแบบว่ามีคนแบบอ่าอยากได้แบบคนโอ้คนลมแบบอ่า เป็นสาวขึ้นใหม่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดสนใจก็ โอ้ลมได้เนาะแต่ว่าผู้ใดบ่สนใจก็อ่าเลื่อนผ่านพ่อพี่น้องเอ้ยก็บ่ให้ว่ากันเนาะอ่าจิตใจคนเราก็บ่คือกันบางทีเพิ่นก็อยากมีความรักแต่น้อยบ่หรือว่าแนวใดก็ อ่าก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นเนาะ อ่าถ้าผู้ใดสนใจก็อยากลมแบบเป็นอ้ายเป็นน้องหรือว่าเป็นลุงเป็นป้าเป็นอาเป็นพ่อเป็นหยังก็อ่าลมได้พ่อพี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นก็จำกัดแต่ว่าอ่ายี่สิบสองลงมาเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดมีอายุเกินกว่านั้นก็ ก็คุยแบบอ้ายแบบน้องได้เพิ่นว่าซี้หั้นนะก็บ่ว่ากันเนาะ อ่าคนเราก็มีเลือกอ่าจำกัดอายุเกี่ยวกับคู่ชีวิตของเราหั้นแหละอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยบ่าวสีลัดก็ได้มาเพิ่นก็โอ้ลมกันเรื่องราวกันต่างๆแหละน้องมันก็ก็น้องก็ค่อนข้างก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะอ่าก็บ่ว่ากันพี่น้องรับได้ก็รับรับบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดมักก็โอ้ลมถ้าผู้ใดบ่มักก็อ่าเลื่อนผ่านคือบ่าวสันว่าหั้นแหละอ่ะโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าวสีลัดก็ขอตัวกลับก่อนมื้อนี้เนาะไว้อัปเดตในเรื่องหน้าว่าซั่นซะถ้ามีโอกาสอีกบ่าวสีลัดก็จะมาหาทางน้องวาสนาใหม่ว่าซั่นซะอ่ามื้อนี้บ่าวสีลัดสิขอตัวกลับก่อนเด้อสบายดี